ในบ่ายอันเงียบสงบของเดือนตุลาคมปี สองพันห้า อุบัติเหตุอันน่าสลดได้ทำลายชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้องไคลาสริกวัย สิบสี่ เดือนถูกพบว่าไม่ตอบสนองในบ้านของเขาร่างเล็กๆของเขามีรอยบาดเจ็บลึกลับพี่เลี้ยงเด็กสาวเอควดรอสโทรหา เก้าหนึ่ง หนึ่ง ด้วยความตื่นตระหนกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาได้เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เมื่อหน่วยกู้ภัยรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุความโหดร้ายของสภาพร่างกายไคเริ่มชัดเจนแม้ว่า เอ อาร์ จะพยายามช่วยชีวิตเขาอย่างสุดความสามารถแต่บาดแผลของเด็กน้อยนั้นรุนแรงอะไรกันแน่ที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมเช่นนี้ คำตอบดูเหมือนเลือนราง เออาร์ ควดรอสเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในเมืองชายฝั่งชิโมเต ประเทศเปรูเธอเป็นลูกคนแรกของวิกเตอร์ ควดรอสสัตวแพทย์และแอลเฟอร์นันเดสครูเออาร์เป็นที่คนโตในบรรดาพี่น้องสี่คนและโดดเด่นในด้านวิชาการชนะการแข่งขันความรู้หลายครั้งเธอมีวัยเด็กที่ร่าเริงเต็มไปด้วยความฝันในการพัฒนาตนเองเอเล่าว่าเธอใช้ เวลาส่วนใหญ่ในวัยเด็กกับน้องสาวที่ฟาร์มของปู่ย่าตายายเพลิดเพลินกับความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับธรรมชาติและสัตว์ช่วงเวลานี้เป็นหนึ่งในความทรงจำที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเธอแม้ว่าครอบครัว ของ เอ อาร์ จะไม่ยากจนแต่ก็ไม่ร่ำรวยในช่วงวัยรุ่นเธอหาวิธีช่วยเหลือทางการเงินร่วมกับน้องสาวและเพื่อนเธอตั้งกลุ่มเพื่อแสดงในงานเลี้ยงเด็ก หลังจบมัธยม เอ อาร์ เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยเอกชนเพื่อเรียนกฎหมายแต่สถานการณ์ทางการเงินทำให้เธอต้องลาออกแม้จะเผชิญความพ่ายแพ้ เอ อาร์ ก็ตั้งใจแน่วแน่ที่จะประสบความสำเร็จและสนับสนุนครอบครัวด้วยเป้าหมายนี้เธอสมัครขอวีซ่าสหรัฐผ่านโปรแกรมลอตเตอรี่เช่นเดียวกับคนหนุ่มสาวจากเปรูและประเทศลาตินอเมริกาอื่นๆเออมองสหรัฐเป็นดินแดนแห่งโอกาสเธอตั้งใจจะย้ายไปที่นั่นทำงานหนักหารายได้ที่ดีขึ้นและปูทางสู่อนาคตที่สดใสสำหรับตัวเองและครอบครัวครอบครัวของเธอตื่นเต้นกับโอกาสนี้พวกเขาขายทรัพย์สินบางส่วนและทำทุกวิถีทางเพื่อรวบรวมเงินสำหรับการเดินทางของเธอ จุดหมายของเธอคือเท็กซัสซึ่งเธอวางแผนจะพักกับญาติบางคนในต้นปี สองพันสี่ เธอเริ่มทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารต่อมาเธอเข้าร่วมบริษัทที่จัดหาพี่เลี้ยงเด็กให้กับครัวเรือนนี่คือจุดเริ่มต้นที่เธอได้พบกับครอบครัวลาเซริกครอบครัวนี้ประกอบด้วยพ่อไมเคิลหรือที่รู้จักกันในชื่อไมค์แม่เรเน่ ลูกสาวคนโตอลิซา และฝาแฝดไรอันกับไคมีข้อมูลน้อยมากเกี่ยวกับภูมิหลังของครอบครัวนี้ยกเว้นว่าพวกเขาแต่งงานในปี สองพัน ไม่นานหลังจากนั้นเรเน่ตั้งครรภ์ลูกสาวคนแรกอลิซาเพียงสี่เดือนหลังจากอลิซาคลอด เรเน่ตั้งครรภ์อีกครั้งคราวนี้เป็นฝาแฝดไคและไรอัน ครอบครัวลาเซริกต้องการจ้างพี่เลี้ยงที่เชื่อถือได้เพื่อดูแลฝาแฝดเมื่อเรเน่กลับไปทำงานอลิซาอยู่ในศูนย์เด็กเล็กที่เธอไปทุกวันและมีเพื่อนหลายคน ดังนั้นพวกเขาตัดสินใจให้เธออยู่ที่นั่นต่อไปครอบครัวสัมภาษณ์ผู้สมัครหลายคนและเออาโดดเด่นเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเธอยังหนุ่มสาวแต่ไม่ใช่วัยรุ่นเธอดูแข็งแรง มีมารยาทดี และร่าเริงเรเน่ต้องการให้เออาเริ่มงานทันทีเพื่อใช้เวลา สองถึงสาม สัปดาห์สอนเกี่ยวกับกิจวัตรในบ้านสถานที่เก็บของและสิ่งที่คาดหวังจากเธอเธอยังต้องการสังเกตว่าเออาดูแลฝาแฝดไว้เพียงขวบเศษได้อย่างไรครอบครัวมีข้อกำหนดหนึ่งข้อ ต้องมั่นใจว่า เอ อาร์ จะอยู่กับพวกเขาได้นาน สิบแปด เดือนเออาตกลงตามข้อตกลงนี้ ในตอนแรกเธอเพียงมาทำงานตอนกลางวันที่บ้านลาซริกแต่ต่อมาพวกเขาขอให้เธอย้ายมาอยู่ด้วยเออาตกลงและออกจากบ้านลุงของเธอในวันหยุดสุดสัปดาห์เท่านั้นทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่นครอบครัวลาซริกพึงพอใจกับงานของ เอ อาร์ และเริ่มไว้วางใจเธออย่างเต็มที่ภาพถ่ายมากมายจากภาพช่วงเวลาที่มีความสุขของพี่เลี้ยงสาวที่ยิ้มแย้มขณะอุ้มฝาแฝด แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปในฤดูร้อนปี สองพันห้า เออาแจ้งครอบครัวลาสริกว่าลุงของเธอกำลังจะกลับไปเปรูก่อนย้ายไปเยอรมนีแอร์เตรียมตัวจะไปกับพวกเขาและซื้อตั๋วเครื่องบินสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมปีนั้นแล้วข่าวนี้ทำให้ครอบครัวผิดหวังเพราะไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้อย่างไรก็ตามพวกเขาเข้าใจและขอให้ เอ อาร์ อยู่ต่อจนกว่าจะหาพี่เลี้ยงคนใหม่ได้พวกเขายังขอให้เธอช่วยค้นหาและเลือกผู้ สืบทอด เอ อาร์ ตกลงแต่จากนั้นเธอไม่ค้างคืนที่บ้านลาสริกอีกต่อไปเธอกลับไปที่บ้านลุงทุกคืนและกลับมาแต่เช้า ด้วยการเปลี่ยนแปลงนี้ครอบครัวลาสริกกำหนดสัมภาษณ์ผู้สมัครพี่เลี้ยงในวันพุธที่ สิบสอง ตุลาคมระหว่างวันเรเน่โทรหา เอ อาร์ และขอให้เตรียมมักกะโรนีและชีสสำหรับเด็กๆ เอ อาร์ ทำตามและป้อนอาหารให้เด็กๆเมื่อเรเน่กลับบ้านเธอทักทายลูกๆเห็นว่าพวกเขาสบายดีและหลังจากสัมภาษณ์ผู้สมัครเธอใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงกับเด็กๆก่อนเข้านอนทุกอย่างดูปกติ แต่เวลา ห้านาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคมไคตื่นขึ้นมาร้องไห้ซึ่งผิดปกติฝาแฝดมักจะนอนหลับสนิทและไม่ตื่นเองเรเน่ลุกขึ้นไปที่ห้องเด็กอุ้มไคและปลอบจนเขาหลับไปเธอกลับไปนอนสองชั่วโมงต่อมาเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเมย์ไปที่ห้องเด็กปลุกพวกเขากอดและจูบก่อนฝากให้เออาดูแลแล้วไปทำงานเรเน่ตื่นก่อน เก้านาฬิกาสามสิบนาทีใช้เวลากับฝาแฝดเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ไรอันบอกลาทั้งสองและไปทำงานเด็กๆดูปกติยกเว้นการตื่นเช้าของไคอลิซาไปศูนย์เด็กเล็กตามปกติ แต่เหตุการณ์พลิกผันอย่างน่าตกใจตอนบ่ายโมงเมื่อเออาโทรเก้าร้อยสิบเอ็ดด้วยความตื่นตระหนกบอกว่าไคหยุดหายใจและตัวเขียวหลังให้ที่อยู่ผู้ควบคุมให้คำแนะนำทำ ซี พี อาร์ เออาทำตามขณะที่หน่วยกู้ภัยกำลังมาไม่กี่นาทีต่อมาพวกเขามาถึงและดูแลไคพวกเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเออาในสภาพทุกข์ใจอธิบายว่าหลังอาหารกลางวันเธอวางไคในเปลแล้วไปอุ้มไรอันแต่เมื่อกลับมาไคอาเจียนและหยุดหายใจขณะที่หน่วยกู้ภัยดูแลไคเออาโทรหาเรเน่แจ้งสถานการณ์โดยให้คำอธิบายที่ต่างออกไป เธอบอกว่าหลังป้อนอาหารเธออุ้มไคออกจากเก้าอี้สูงวางเขาที่พื้นห้องเล่นแล้วไปอุ้มไรอันเมื่อกลับมาไคอาเจียนเธอไปที่ครัวเพื่อหยิบชามารองอาเจียนแต่เมื่อกลับมาไคล้มลงเธอบอกว่าเธออุ้มเขาขึ้นไปที่อ่างล้างจานทำตามวิธีที่เรเน่สอนในกรณีเด็กหยุดหายใจแต่ไม่สำเร็จเธอยังพยายามทำ ซี พี อาร์ หลังการรักษาเบื้องต้นหน่วยกู้ภัยนำไคไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเมื่อเรเน่มาถึงบ้านรถพยาบาลที่พาลูกชายของเธอไปแล้วแต่ตำรวจยังอยู่เรเน่พาไรอันและขอให้ เอ อาร์ ไปด้วยพวกเขาตามตำรวจไปโรงพยาบาลระหว่างทางเรเน่โทรหาสามีและพบกันที่ศูนย์การแพทย์ไม่กี่นาทีต่อมาแพทย์ตัดสินใจย้ายไคไปโรงพยาบาลเด็กดัลลัสด้วยเฮลิคอปเตอร์ครอบครัวลาเซริกกลับบ้านฝากไรอันให้ เอ อาร์ ดูแลและมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลเด็ก เอ อาร์ ขอให้พวกเขาอัปเดตอาการของไค ระหว่างทางไปโรงพยาบาลเรเน่เริ่มกังวลว่าเออาจจะตื่นตระหนกเกินกว่าจะดูแลไรอันได้ดี จึงโทรหาเพื่อนให้ไปช่วยที่บ้านเมื่อเพื่อนมาถึง เอ อาร์ ร้องไห้และตื่นตระหนกเธอขอให้ เอ อาร์ เล่าเหตุการณ์ เอ อาร์ บอกว่าไคยืนอยู่ระหว่างห้องเล่นและครัวแล้วล้มลงทันทีเธอทำจานหล่นอุ้มไคไปที่ห้องนั่งเล่นและทำ ซี พี อาร์ เธอจำได้ว่าอาวาเอ่ยถึงสมองของไคที่พัฒนาไม่สมบูรณ์ตั้งแต่เกิดเพื่อไม่เข้าใจเต็มที่แต่ เอ อาร์ ยังพูดต่อว่าเธอรักไคและไม่มีวันทำร้ายเขาเพื่อนพยายามปลอบพี่เลี้ยงที่เสียใจมากบอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดและเป็นคนดี ในขณะเดียวกันที่โรงพยาบาลเด็กดัลลัสครอบครัวลาเซริกได้รับข่าวร้ายแพทย์รายงานว่าไคมีบาดเจ็บที่ศีรษะรุนแรงพร้อมรอยฟกช้ำหลายแห่งที่ศีรษะแขนและไหล่ซ้ายศัลยแพทย์ระบบประสาทอธิบายว่าต้องลดความดันในสมองของไคแม้ว่าโอกาสรอดจะน้อยมากผู้เชี่ยวชาญด้านการทารุณเด็กที่พบกับไมค์และเรเน่ระบุว่าบาดแผลของไคอาจสอดคล้องกับการถูกทำร้ายผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าบาดแผลรุนแรงราวกับว่าไคประสบอุบัติเหตุรถยนต์หรือตกจากชั้นหกตอนแรกเรเน่ไม่อยากเชื่อเธอคิดว่าเออาจจะทำเด็กตกโดยไม่ตั้งใจหรือกลัวเกินกว่าจะ อมรับแต่แพทย์อธิบายถึงความรุนแรงของบาดแผลที่ศีรษะและแรงกระแทกที่ต้องใช้ทำให้ความเป็นไปได้ของอุบัติเหตุดูไม่น่าเชื่อเรเน่โทรหาเพื่อนทันทีให้ไปรับไรอันออกจากบ้าน ขณะที่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาล เอ อาร์ ที่บ้านเริ่มกระวนกระวายมากขึ้นเพื่อนของเรเน่ต้องไปรับลูกชายจากโรงเรียนในช่วงที่ไม่อยู่ เอ อาร์ โทรหาเธอหลายครั้งเพื่อถามข่าวเกี่ยวกับไคเมื่อเพื่อนกลับมา เอ อาร์ สงบลงไม่ร้องไห้หรือพูดอะไรแต่เมื่อเห็นรถตำรวจผ่านหน้าบ้าน เอ อาร์ เสียสติเธอร้องไห้อย่างควบคุมไม่ได้ตะโกนว่าไม่ไม่ไม่และล้มลงหลังประตูย้ำว่าเธอไม่มีวันทำร้ายใคร นักสืบหญิงสองคนมาสอบปากคำ เอ อาร์ ในฐานะผู้โทร เก้าร้อยสิบเอ็ด และเป็นผู้ใหญ่คนเดียวที่อยู่เมื่อเกิดเหตุเมื่อนักสืบมาถึงพวกเขาได้ยินเสียงร้องของ เอ อาร์ เข้าไปในบ้านพบว่าเธอตื่นตระหนกอย่างมากเมื่อ เอ อาร์ พูดได้เธออธิบายว่าเธออุ้มไคจากเก้าอี้สูงวางที่พื้นห้องเล่นและตบหลังเพื่อช่วยให้เรอทันใดนั้นไคอาเจียนเธอไปที่ครัวเพื่อหยิบภาชนะมารองเพราะเรเน่ไม่ชอบคราบบนพื้นขณะทำความสะอาดไคตัวเขียวล้มลงและชักเธอบอกว่าเธอพาเขาไปที่ห้องนั่งเล่นโทร เก้าร้อยสิบเอ็ด และทำตามคำสั่งของผู้ควบคุม ระหว่างสอบปากคำนักสืบอีกคนโทรไปโรงพยาบาลเพื่ออัปเดตอาการเมื่อรู้ผลวินิจฉัยนักสืบบอก เอ อาร์ ว่าคำอธิบายของเธอไม่สอดคล้องกับบาดแผลของไค เอ อาร์ เสนอว่าไคอาจกระแทกศีรษะเมื่อล้มหลังจากที่เธอทิ้งเขาไว้ในห้องเล่นแต่ตำรวจชี้ว่าพื้นห้องเล่นมีพรมนุ่มทำให้คำอธิบายนี้ไม่น่าเป็นไปได้ เอ อาร์ เสนออีกว่าไคอาจกระแทกกรอบประตูเมื่อเธออุ้มเขาตามคำร้องของตำรวจเออาสาธิตว่าไคอาจได้รับบาดเจ็บอย่างไรและกล่าวว่าไมและเรเน่มากระแทกศีรษะไคโดยไม่มีปัญหาตำรวจตรวจจุดที่เออาอ้างแต่ไม่พบร่องรอยการกระแทกแรง เมื่อตำรวจบอกว่าบาดแผลไม่รุนแรงพอที่จะอธิบายความเสียหายที่แพทย์ระบุเอยืนยันว่าการกระแทกรุนแรงเพราะเธอวิ่งขณะอุ้มไคเธอยังยืนยันว่าไม่เคยเขย่าหรือตีฝาแฝด ตำรวจขอให้ เอ อาร์ พูดความจริงเพื่อช่วยชีวิตใครแต่ เอ อาร์ ไม่ให้คำอธิบายเพิ่มเติมด้วยสถานการณ์นี้ตำรวจรายงานต่อผู้บังคับบัญชาและนำตัว เอ อาร์ ไปควบคุมตัวเพื่อสอบสวนเพิ่มเติมในขณะเดียวกันหน่วยสืบสวนที่เกิดเหตุมาถึงเพื่อตรวจบ้านหลังเสร็จงานพวกเขาบอกเพื่อนของเรเน่ที่อยู่บ้านแทนเจ้าของว่าสามารถทำความสะอาดได้ ขณะที่เพื่อนๆทำความสะอาดพวกเขาพบเทปกาวติดออกมาจากประตูตู้ใต้เกาะครัวเมื่อเปิดประตูพบว่ามันเสียและยึดด้วยเทปการเปิดทำให้ประตูบิดเบี้ยวพวกเขาแค่วางมันกลับและยึดด้วยเทปแต่รู้สึกแปลกเพราะเรเน่ระวังเรื่องของเสียหายเพื่อป้องกันเด็กๆเจ็บพวกเขาแจ้งตำรวจเกี่ยวกับประตูนี้ไม่นานนักสืบกลับมาเก็บหลักฐานที่อาจเกี่ยวข้อง ต่อมา เมื่อถามเกี่ยวกับประตูตู้เรเน่บอกว่าเธอใช้ประตูนั้นบ่อยและไม่เคยเห็นมันถูกยึดด้วยเทปกาว ในวันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมความหวังของไมค์และเรเน่ดับสูญแพทย์แจ้งว่าไคสมองตายและไม่มีโอกาสฟื้นตัวท่ามกลางความเจ็บปวดที่ไม่อาจบรรยายทั้งคู่ยินยอมให้ถอนเครื่องช่วยชีวิตหลังจากนั้นไคเสียชีวิต สามวันต่อมาในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนักสืบสอบปากคำ เอ อาร์ ในเรือนจำซึ่งเธอถูกกล่าวหาว่าทำร้ายเด็กโดยเจตนาคราวนี้ เอ อาร์ อ้างว่าวันก่อนเกิดเหตุเธอกำลังเตรียมมักกะโรนีและชีสตามที่เรเน่ขอไคนั่งบนเคาน์เตอร์ครัวแล้วตกลงมาศีรษะกระแทกพื้นครัวอย่างแรงเธอบอกว่าเธออุ้มเขาขึ้นตรวจบาดแผลพบเพียงรอยแดงที่หูและด้านขวาของศีรษะจึงประคบเย็นและให้ยาแก้ปวดเมื่อนักสืบถามว่าทำไมไม่บอกตำรวจก่อนหน้านี้ เอ อาร์ บอกว่าเธอคิดว่าไม่มีใครเชื่อเธอบอกว่าไม่ได้บอกเรเน่เพราะเรเน่กลับบ้านพร้อมปวดหัวรุนแรงจากไมเกรนและขอให้ปะ ดิดไฟและเงียบนักสืบถามว่าเธอตกพร้อมเด็กหรือไม่ซึ่งเธอปฏิเสธอย่างหนักแน่นระหว่างสอบปากคำเอรู้ว่าใครเสียชีวิตและร้องไห้ตลอดการสอบสวน เอ อาร์ นำตัวขึ้นศาลผู้พิพากษาตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาและตั้งประกันที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ซึ่งเกินความสามารถของ เอ อาร์ และครอบครัวเธอจึงถูกควบคุมตัวจนถึงการพิจารณาคดีตำรวจระบุว่าเธออาจถูกตั้งข้อหาการกระทำโดยเจตนาซึ่งอาจมีโทษประหารชีวิต คดีการเสียชีวิตของไคเข้าสู่การพิจารณาคดีในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้า แพทย์ที่ตรวจไคที่โรงพยาบาลเด็กดัลลัสให้การว่าเมื่อได้รับตัวเด็กเด็กหมดสติเขาอธิบายถึงก้อนเลือดหลายแห่งที่ด้านขวาของศีรษะรอยฟกช้ำที่ด้านซ้ายของศีรษะและไหล่และทั้งสองแขนนอกจากนี้มีเลือดออกขนาดเล็กสองจุดที่ขมับขวาไคมีก้อนเลือดสามจุดหลักบนศีรษะบ่งชี้ถึงการกระแทกสามครั้งเขาเสริมว่ารอยฟกช้ำค่อนข้างใหม่อาจเกิดขึ้น สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงก่อนภายในไคมีเลือดออกในสมองและจอประสาทตาซึ่งบ่งบอกถึงการบาดเจ็บรุนแรงแม้ไม่มี กระดูกหักแต่เนื้อสมองบวมอย่างเห็นได้ชัดและความดันในศีรษะของไคสูงถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดขณะที่ระดับปกติคือ ยี่สิบ มิลลิเมตรจากการค้นพบนี้เขาสรุปว่าไคได้รับการบาดเจ็บรุนแรงจากแรงกระแทกอาจเกิดจากการตีศีรษะกับวัตถุแข็งเขาเสนอว่าบาดแผลประเภทนี้อาจเกิดจากการเขย่าและเหวี่ยงศีรษะเด็กต่อวัตถุแข็งเช่นประตูตู้ครัว ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ของดัลลัสเคาน์ตี้ให้การว่าการชันสูตรพบก้อนเลือดขนาดเล็กทับซ้อนกันหลายแห่งบนหนังศีรษะของไคพร้อมรอยถลอกเล็กๆที่ขมับขวาห่างกันมากกว่าหนึ่งเซนติเมตรมีรอยบาดเจ็บคล้ายกัน สี่ถึงห้า คู่บนศีรษะสมองแสดงเลือดออกและบวมอย่างมากพร้อมเลือดออกในจอประสาทตาทั้งสองข้างซึ่งต้องใช้แรงมากในการก่อให้เกิดบาดแผลดังกล่าวเธอสรุปว่าสาเหตุการตายคือบาดเจ็บที่ศีรษะรุนแรงจากแรงกระแทกและเห็นด้วยว่าไคอาจถูกตีหลายครั้งต่อประตูไม้ของตู้ครัวเธอปฏิเสธความเป็นไปได้ที่ไคเพียงกระแทกกรอ ประตูหรือตกจากเคาน์เตอร์ คำให้การสำคัญอีกชิ้นมาจากนักวิเคราะห์นิติวิทยาศาสตร์ที่วัดระยะห่างระหว่างตัวยึดบนประตูตู้ครัวที่เสียและพบว่าตรงกับรอยถลอกบนศีรษะของไคผู้เชี่ยวชาญนี้ยังวิเคราะห์เทปกาวที่ใช้ซ่อมประตูและพบรอย ดี เอ็น เอ สองรอยโดยรอยที่มีปริมาณมากตรงกับ ดี เอ็น เอ ของ เอ รอยที่น้อยกว่านั้นระบุตัวตนไม่ได้ หลังจากฟังผู้เชี่ยวชาญถึงคราวมาให้การเขาระบุว่าไคปกติดีในคืนวันที่ สิบสอง ตุลาคม และเช้าวันที่ สิบสาม ตุลาคม โดยไม่มีรอยฟกช้ำเขายังกล่าวว่าเขาเตรียมอาหารเช้าในเช้านั้นเปิดปิดประตูตู้ครัวเพื่อหยิบของและประตูทุกบานสมบูรณ์รวมถึงประตูที่ต่อมาพบว่าซ่อมด้วยเทปอย่างน่าสงสัยพ่อแม่เล่าว่าพวกเขาทานอาหารเช้ากับเด็กๆและเล่นบล็อกกับฝาแฝดที่คลานไปมาในบ้านเล่น จากหลักฐานทั้งหมดสรุปได้ง่ายว่าเหตุการณ์ที่นำไปสู่การตายของไคเกิดขึ้นเมื่อไม่มีผู้ใหญ่คนอื่นในบ้านนอกจากเอไอการระบุว่าสถานการณ์ที่แน่ชัดอาจไม่มีวันรู้แต่จากหลักฐานที่นำเสนอในศาลเธอว่าสถานการณ์ที่เป็นไปได้ บางทีไคไม่ยอมกินอาหารกลางวันและเออาหงุดหงิดหรือวอกแวกจากการดูโซปโอเปร่าอาจอุ้มเขาออกจากเก้าอี้สูงโดยไม่รู้ว่าประตูตู้เปิดอยู่อัยการคาดว่าความโกรธของเออาจกระตุ้นให้เกิดการโจมตีรุนแรงต่อศีรษะของไคโดยใช้ประตูตู้จนมันแตกและสกรูทิ้งรอยบนตัวเด็ก หลังจากคำให้การและการโต้แย้งปิดคดีคณะลูกขุนไปพิจารณาเมื่อกลับมาพวกเขาตัดสินว่าเออาควดรอสมีความผิดฐานฆาตกรรมเด็กอายุต่ำกว่า หก ปีขณะที่คำตัดสินถูกอ่านแม่ของเออาเฟอร์นันเดสซึ่งเดินทางมาจากเปรูเมื่อลูกสาวถูกจับลุกขึ้นและตะโกนว่าเธอจะปลดปล่อยเออาเพราะเธอบริสุทธิ์เธอประกาศว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะตัดสินลงโทษและสาบานว่าจะเริ่มอุทธรณ์ใหม่ หลังจากคณะลูกขุนออกไปพ่อแม่ของไคแสดงภาพถ่ายและวิดีโอของลูกชายที่เสียชีวิตเล่าถึงชีวิต สิบสี่ เดือนอันสั้นของเขาตั้งแต่เกิดจนถึงภาพสุดท้ายที่ถ่ายไม่กี่วันก่อนตายสมาชิกครอบครัวพูดถึงไคขณะที่คนอื่นๆร้องไห้ไม่หยุด ในปี สองพันหก เอ อาร์ ได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวสำหรับ เอ อาร์ และครอบครัวการยอมแพ้ไม่ใช่ทางเลือกพ่อแม่ของเธอเริ่มรณรงค์เพื่ออุทธรณ์คำตัดสิน โดยโต้แย้งว่าการตัดสินลงโทษของ เอ อาร์ มาจากอคติทางเชื้อชาติและการป้องกันที่ไม่มีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามการอุทธรณ์ต้องใช้เงินสำหรับทนายและค่าใช้จ่ายซึ่งครอบครัวไม่มีพวกเขาไม่ย่อท้อขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลเปรูชุมชนเปรูและลาตินอในสหรัฐและองค์กรสนับสนุนในเปรู ในเรือนจำเอยังคงยืนยันว่าบริสุทธิ์และใช้ทุกโอกาสในการสัมภาษณ์เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ความพยายามของพวกเขาสัมฤทธิผลในปี สองพันเก้า ทนายของเอายื่นอุทธรณ์โดยอ้างถึงข้อผิดพลาด ห้า ประการในคดีแรกหลังการพิจารณาศาลอุทธรณ์ยกฟ้อง สาม ข้อเรียกร้องแต่เห็นด้วยกับ สอง ข้อนี้เพียงพอให้ผู้พิพากษายกเลิกคำตัดสินและยกเลิกการพิจารณาคดีเนื่องจากความผิดปกติ หลังการตัดสินครอบครัวของ เอ อาร์ เริ่มระดมทุนเพื่อหาเงิน หนึ่งแสน ดอลลาร์สำหรับการพิจารณาคดีใหม่ใช้เวลาอีก สาม ปีในการเตรียมตัวคดีใหม่เริ่มในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันสิบสอง ด้วยการคัดเลือกคณะลูกขุน สิบสอง คนจากผู้สมัครกว่า หนึ่งร้อย คนการพิจารณาคดีเกิดขึ้นที่หอยุติธรรมคอลลินเคาน์ตี้ ฝ่ายจำเลยโต้แย้งว่าไคตกจากเคาน์เตอร์ครัวในวันที่ สิบสอง ตุลาคมทำให้ศีรษะบาดเจ็บและสถานการณ์แย่ลงในวันถัดมาเมื่อเออาวิ่งขณะอุ้มเด็กและศีรษะของเขากระแทกกรอบประตูโดยไม่ตั้งใจครั้งนี้ฝ่ายจำเลยนำเสนอคำให้การจากผู้เชี่ยวชาญนิติวิทยาศาสตร์ที่มีประสบการณ์ สี่สิบ ปีเขาเสนอว่าบางรอยฟกช้ำของไคอาจเกิดจากการสอดท่อที่ โรงพยาบาลเพื่อวัดการบวมของสมองอัยการโต้แย้งคำให้การนี้อย่างดุเดือด เดวิด การ์ดเนอร์พนักงานของผู้ผลิตตู้ครัวให้การเพื่อฝ่ายจำเลยเสนอคำอธิบายอื่นสำหรับประตูตู้ที่เสียแม้ว่าเขาไม่ได้ปฏิเสธว่าศีรษะของไคอาจถูกตีกับมันช่วงเวลาที่สะเทือนใจในคดีคือคำให้การของเมที่บรรยายถึงสองวันสุดท้ายของไคที่ต่อกับท่อและเครื่องจักรมากมายจนสุดท้ายถูกถอนเครื่องช่วยชีวิตและเสียชีวิตในอ้อมแขนของพ่อแม่ ฝ่ายจำเลยโต้แย้งว่าหลักฐานไม่เพียงพอที่จะตัดสิน เอ อาร์ แต่ฝ่ายอัยการเน้นย้ำถึงผลการแพทย์และการที่ เอ อาร์ เปลี่ยนคำให้การหลายครั้งหลังการพิจารณาคณะลูกขุนใช้เวลา ห้า ชั่วโมงในการตัดสินแม้ขอฟังบันทึกการโทร เก้าร้อยสิบเอ็ด อีกครั้งสุดท้ายพวกเขาตัดสินว่า เอ อาร์ ควดรอสวัย สามสิบสาม ปีมีความผิดฐานฆาตกรรมและตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัว ในเรือนจำ เอ อาร์ เข้าร่วมทีมวอลเลย์บอลเรียนรู้อักษรเบรลและชนะการแข่งขันศิลปะด้วยภาพวาดพระแม่มารีซึ่งเธอประมูลเพื่อระดมทุนสำหรับการอุทธรณ์ใหม่จากในห้องขังเอยังคงยืนยันว่าบริสุทธิ์จิตวิญญาณของเธอไม่ยอมแตกสลายขณะที่เธอและครอบครัวต่อสู้เพื่อโอกาสพิสูจน์ความจริง